สวัสดีค่ะ วันนี้ลอดช่องวัดเจษซอย 6นะคะ ช่วงเช้าเราไม่ได้มีเวลาถ่ายรูปถ่ายไลฟ์สดให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ช่วงเช้าเราส่งรถรั้วไปหลายจังหวัดแล้วนะคะ นี่เหลือรอบบ่ายนะคะ กล่องนี้ไปจังหวัดลพบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะคะ แอดมินแพ็คเองตลอดค่ะ แอดมินเคยชิมของสินค้าตัวเองไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
<laughs> อันนี้กล่องนี้ไปเพชรบูรณ์นะคะ แกะออกจากถุงเลยจ้ะ แช่แกะออกจากถุงเลย ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ ช่วงเย็นเรามีส่งในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอีกนะคะ น้องๆพนักงานบริษัทอยากทานกัน ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเราจะเคลียร์ของส่งต่างจังหวัดนะคะ แพ็คกล่องโฟม นี่นะคะ งานของเราแพ็คเรียบร้อยนะคะ วันนี้อาจจะถ่ายได้เห็นไม่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศ เหมือนฝนจะตก ตรวจนับสินค้าให้เรียบร้อยนะคะ บรรยากาศโดยรอบเหมือนฝนจะตกเลย เห็นไหมคะ ถึงฝนจะตกแดดจะออกยังไงเราก็ยังต้องออกมาส่งให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ ถ้าสนใจ inbox ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ